แผนธุรกิจ ริช 129 ครับ เป็นแผนในระบบ Binary 1 แตก 2 สามารถสร้างรายได้ด้วยกันทั้งหมด 4 ช่องทาง 1 เริ่มตั้งแต่ค่าแนะนำสินค้า 50% PV ครับ 2. ค่าบริหารทีมอีก 50% ของ PV ครับ 3. โบนัสพิเศษ 2,000 ถึง 20,000 บาท และ 4 นะครับ ออโต้ชิพครับ ตำแหน่งทางธุรกิจเป็นตัวกำหนดที่มาของรายได้นะครับ เริ่มตั้งแต่ตำแหน่งแรกคือ P1 ซื้อสินค้าครบ 100 คะแนนก็จะสามารถสร้างรายได้วันละ 500 บาทครับ เดือนละ 15,000 บาท ตำแหน่งต่อมาคือ P2 ครับ ซื้อสินค้าหรือสะสมครบ 600 คะแนนนะครับ ก็จะสามารถสร้างรายได้วันละ 3,000 เดือนละ 90,000 บาท และตำแหน่ง P3 ครับ สะสมครบ 1,200 คะแนน สามารถสร้างรายได้วันละ 6,000 บาท เดือนละ 180,000 บาทครับ และตำแหน่งต่อมา P4 ครับ สะสมครบ 4,500 คะแนน ก็จะสามารถสร้างรายได้วันละ 10,000 บาท เดือนละ 300,000 ตำแหน่ง P5 ซื้อสินค้าหรือสะสมครบ 9,000 คะแนนนะครับ ก็จะสามารถสร้างรายได้วันละ 15,000 เดือนละ 450,000 บาทครับ โบนัสข้อแรกก็คือรายได้จากค่าแนะนำ 50% ของ PV นั่นเองครับ เริ่มจากแผน Binary เราสามารถที่จะแนะนำสมาชิกซ้ายขวา แล้วก็แนะนำต่อๆกันลงไปเป็นแผน Binary แบบที่เห็นนะครับ ลงไปเรื่อยๆนะครับ ทุกๆชั้นเลย นั่นหมายความว่า ถ้าเราเป็นคนแนะนำ เช่นเราแนะนำมาสมาชิกมาอยู่ฝั่งขวา 1,000 PV ก็จะได้รับค่าแนะนำ 500 บาท ฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันครับ ถ้าเราแนะนำมา 1 คน ซื้อสินค้า 100 PV ก็จะได้แนะนำ 50 ฝั่งขวา แนะนำมา 500 ก็จะได้ 250 บาท ฝั่งซ้ายเหมือนกันครับ เราลงไปที่ฝั่งซ้าย แนะนำมา 1,200 PV ก็จะได้ค่าแนะนำ 600 บาท และฝั่งขวา ถ้าแนะนำมาถึง 4,500 คะแนนนะครับ ก็จะได้รับค่าแนะนำ 2,250 และฝั่งซ้ายเช่นเดียวกันครับ แนะนำมาถึง 9,000 PV ก็จะได้รับค่าแนะนำ 4,500 ถ้าเราเป็นคนแนะนำเราก็จะได้รับ commission นะครับ หรือโบนัสตามนั้น สีแดงคือที่เราไม่ได้แนะนำครับ แต่ว่าก็จะได้คะแนนมาครับ โบนัสข้อที่2นะครับ เป็นค่าบริหารทีม 50% จากคะแนนข้างอ่อน ในการทำธุรกิจในระบบ Binary นะครับ การขยายองค์กรทั้งซ้ายทั้งขวานั้นก็จะเจริญเติบโตไปตามธรรมชาติ นั่นหมายความว่าใน 1 วันจะรวบรวมคะแนนทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานำมาคำนวณเป็นค่าบริหารทีมให้กับเรานะครับ โดยจะนำคะแนนข้างอ่อนเป็นเกณฑ์ จ่ายให้กับเรานะครับ ตามตำแหน่งทางการลงทุนตั้งแต่ P1 ถึง P5 ครับ เริ่มตั้งแต่ตำแหน่ง P1 นะครับ เอาคะแนนข้างอ่อนเป็นเกณฑ์นะครับ จะสามารถสร้างรายได้วันละ 500 นั่นหมายความว่าจะต้องมีคะแนนข้างอ่อน 1,000 คะแนน ข้างแข็งก็ต้องมากกว่า 1,000 นะครับ เราก็จะสามารถสร้างรายได้แบบนี้ทุกวันวันละ 500 บาท ถ้ามาทุกวันก็วันเดือนละ 15,000 ครับ ตำแหน่ง P2 เช่นเดียวกันครับ สามารถสร้างรายได้วันละ 3,000 บาทต่อวัน นั่นหมายความว่าจะมีคะแนนฝั่งอ่อนเนี่ยไม่เกินวันละ 6,000 คะแนนครับ ฝั่งแข็งก็ต้องมากกว่า เดือนหนึ่งก็ 90,000 บาทต่อเดือนครับแล้วก็ตำแหน่ง P3 สามารถสร้างรายได้วันละไม่เกิน 6,000 บาท นั่นหมายความว่าจะมีคะแนนฝั่งอ่อนวันละไม่เกิน 12,000 คะแนนครับแล้วก็มีรายได้แบบนี้ถ้าเกิดทุกวันนะครับเดือนละ 180,000 บาททุกเดือน แล้วก็ตำแหน่ง P4 ครับสามารถสร้างรายได้วันละไม่เกิน 10,000 บาทนะหมายความว่าจะมีคะแนนฝั่งอ่อนไม่เกินวันละ 20,000 คะแนนครับ เดือนหนึ่งก็ 300,000 บาทต่อเดือนตำแหน่ง P5 ไม่เกินวันละ 15,000 ครับ 30,000 คะแนนต่อวัน เดือนละ 450,000 บาทครับ โบนัสข้อที่ 3 ครับเป็นโบนัสเพิ่มพิเศษจ่ายให้เราตั้งแต่ 2,000 ถึง 20,000 บาท ในแผน Binary นะครับหรือในผัง Binary นั้นก็เกิดขึ้นแบบนี้นะครับมีซ้ายมีขวาจะนับจากรายได้ ในแต่ละรหัสถ้ามีรายได้ครบ 50,000 เราก็จะได้รับเงินเพิ่มของเราเลยนะครับอีก 2,000 ถ้าเรามีรายได้ 100,000 บาทก็จะได้รับเพิ่มอีก 5,000 บาท และถ้ามีรายได้ 200,000 บาทก็จะได้รับเพิ่มอีก 10,000 บาท ถ้ามีรายได้ 400,000 บาทก็จะได้รับเพิ่มอีก 20,000 บาท จ่ายเป็นเงินสดให้กับเราทุกๆเดือนเลยนะครับโดยจ่ายวันที่ 10 ของเดือนถัดไปครับ รายได้ทางที่ 4 ครับโบนัสจากการซื้อซ้ำหรือ Auto Ship ทุกรหัสนะครับที่มีรายได้ก็จะถูกสะสม 10% แล้วก็สามารถนำไปแลกซื้อสินค้าได้ เริ่มต้นตั้งแต่ถ้ามีรายได้เกิน 2,000 บาท จะหักไว้ 10% จนกระทั่งครบ 1,050 บาท ถ้ามีรายได้ครบเงื่อนไขคือ 6,000 บาท ก็จะหักอีก 10% นะครับจนกระทั่งครบ 1,000 กับ 50 บาท ถ้าเงื่อนไขอีกข้อหนึ่งคือครบ 150,000 บาท ก็จะหักอีก 10% นะครับจนครบ 1,050 บาท ทุก 1,050 บาท ก็จะมีคะแนนให้ 300 คะแนน หรือถ้าไม่ถึงก็หักตามจริง และสามารถนำมาคำนวณคอมมิชชั่นใหม่ครับผม